คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเจนเสื้อเข้าไปโดยใช้ภาพ reference หรือภาพของเราเองนะคะ ตามตัวอย่างนี้เลยนะ ในโปรแกรม Photoshop เวอร์ชัน Beta ค่ะ เวอร์ชันที่ใช้จะต้องเป็น Photoshop เวอร์ชัน Beta เท่านั้นนะคะ ถ้าหากว่าคุณใช้เวอร์ชันอื่น ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยเขายังไม่เปิดให้เวอร์ชันอื่นใช้ ดังนั้นทราบเอาไว้ก่อนเลยนะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวคุณดาวน์โหลดไฟล์ภาพใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าผิงเตรียมเอาไว้ให้กับคุณเรียบร้อยละ เมื่อดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วนะคะ ก็จะมีภาพเสื้อให้คุณด้วยกันประมาณ สอง ตัวนะ สีดำกับสีขาวนั่นเอง เครื่องมือที่ใช้ก็คือจะใช้เครื่องมือ Lasso Tool นั่นเองค่ะ เลือกเครื่องมือ Lasso Tool นะคะ แล้วก็มาลากครอบบริเวณตัวนางแบบได้เลยค่ะ ตามตัวอย่างนี้เลย
Preciso de saber quando vou te ver.
จากนั้นนะคะให้คุณไปคลิกที่ Generative Fill ค่ะ และมันจะมีกล่องข้อความแบบนี้นะ เราคลิกเข้าไปหนึ่งทีค่ะ จากนั้นให้คุณเลือก Choose Image จากนั้นเราก็เลือกเสื้อที่เราเตรียมเอาไว้ได้เลยนะคะ แล้วแต่เลยว่าจะเอาเสื้อตัวไหนก่อนเนาะ คลิกแล้วก็กดที่ Open ได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็กดที่ Generate ได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้เองค่ะ รอโปรแกรมประมวลผลสักครู่เดียวนะคะ เขาก็จะเอาเจ้าตัวเสื้อนี้มาเป็นภาพ reference หรือเป็นภาพตัวอย่าง แล้วก็เอามาตัดแปะใส่ให้กับนางแบบของเรานั่นเองค่ะ เมื่อเจนออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะมีภาพสามภาพให้เราเลือกเลยนะคะ ว่าแบบไหนที่มันแมทกับนางแบบของเรา แต่ถ้าเราดูแล้วยังไม่โอเคนะคะ เราก็กดที่ generate ได้อีกเรื่อยๆเลยค่ะ
Não. Ok, já sei que é frontal. Não me leve a mal. A cena é.
หากเราต้องการจะเปลี่ยนรูป reference นะคะ เป็นเสื้อตัวอื่นเนี่ย เราก็กดที่กล่องรูปภาพ แล้วก็กด replace image ได้เลยค่ะ และเราก็เลือกเสื้อที่ต้องการ กด open ค่ะ จากนั้นก็กด generate เพียงเท่านี้เองนะคะ เราก็รอโปรแกรมประมวลผลนะคะ ถ้าหากภาพที่ออกมาแล้วไม่ถูกใจเราก็กด generate ใหม่ได้เรื่อยๆเลยค่ะ เนื่องจากเป็นเวอร์ชันเบต้านะคะ เพราะฉะนั้นภาพที่ออกแนวไทยๆ เสื้อไทยอะไรแบบนี้นะ เขาก็อาจจะทำออกมาไม่ค่อยตรง reference เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ต้องยอมรับนิดนึง เนื่องจากเป็นเวอร์ชันทดลองเนาะ ยังไม่ได้เป็นเวอร์ชันจริงนั่นเองค่ะ